ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามที่มีนกพิราบก่อกวน ให้ฮอคแมนเข้าไปช่วยคุณครับ วันนี้เราจะมาปกป้องโรงสีด้วยเหยี่ยวของเราอัลฟาเบต้าถ้างั้นพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไป ไป โอ้ยการที่เขาจะจ้างเดือนละห้าหมื่นถึงแสนแปลว่านกพิราบมันสร้างความเสียหายให้เขาเยอะหรอ
ใช่ครับ อย่างเช่นโกดังสินค้าที่เขาส่งออกไปต่างประเทศครับ
ครับ
อย่างเช่นมีขี้นกไปเกาะอยู่ปั๊บของก็โดนตีกลับทั้งล็อตก็
โอ้เฮ้ยมันเป็นปัญหาใหญ่นะพี่ไปฝึกมาจากไหนอะ
เสียหายเยอะมาก หลักๆเลยคือเห็นคลิปใน YouTube ของต่างชาติ
เดี๋ยวนะนี่พี่ฝึกเหยี่ยวจาก YouTube
ใช่ครับ
เดือนหนึ่งที่เคยรับมาเนี่ยสูงสุดพีคๆเลย
ห้าหกแสนครับ
ห้าหกแสน
อันนี้เป็น Harris Hawk เพราะว่าเป็นเหยี่ยวที่ฉลาดที่สุดในโลก
หนึ่งบวกหนึ่งได้ เฮ้ย ตอบได้ไงวะทำไมพี่ลาบที่นี่มันเดินชิวจังเลยมันไม่กลัวเหยี่ยวพี่
เพราะว่าที่เนี่ยพิราบยังไม่เคยเจอเหยี่ยว
อันน่ายังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอเดี๋ยวเจอรุ่นใหญ่
ยังไม่รู้จัก ใช่ <laughs> จับได้แล้วครับตัวหนึ่งคือ
ตามเร็วตามเร็วเพื่อนเร็ว
เราก็ต้องรีบเข้าไป
แยกก่อนแยกก่อนอย่าตีกัน
ช่วยแยก
นี่นี่นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับเพื่อนๆครับสอง on tour ครับเราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมครับซึ่งวันนี้ผมตื่นเต้นมากเพราะอาชีพที่จะมาเจอในวันนี้ครับมันเป็นอาชีพที่มันโคตรเท่โคตรโคตรโคตรเท่ครับเราเจอพี่คนหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเขามีวิชาในการฝึกนกเหยี่ยวให้เหยี่ยวเนี่ยไปไล่นกพิราบตามโรงสีตามโรงหมูตามโรงงานต่างๆที่พิราบเนี่ยมันมากินผลผลิตหรือว่ามันมาอึเอาไว้เนี่ยแล้วมันเกิดความเสียหายเนี่ยพี่คนนี้เนี่ยเขาฝึกเหยี่ยวเอาไว้เป็นเหยี่ยวพันธุ์พิเศษที่สำคัญเนี่ยนะรายได้ของการเอาเหยี่ยวเนี่ยไปบริการไล่นกพิราบเนี่ยได้ครึ่งล้านต่อเดือนอันนี้เนี่ยแบบเบาๆนะเพื่อนๆอยากรู้มากว่ามันเป็นยังไงมันทำได้จริงไหมที่สำคัญเพื่อนๆวันนี้นะวันนี้ผมจะได้ไปเป็นหน่วยปฏิบัติการเอาเหยี่ยวไปไล่นกพิราบเป็นหัวหน้าหน่วยด้วยจะเป็นยังไงต้องดู สวัสดีครับพี่เต้ นะครับเพื่อนๆวันนี้ครับพามาเจอกับพี่เต้นะครับฮอคแมนเขาบอกว่าพี่เนี่ยคือคนที่คุมฝูงนกพวกนี้เนี่ยแล้วสามารถให้นกพวกนี้เนี่ยสร้างรายได้ครึ่งล้านจริงเปล่าพี่
จริงครับผม
นี่คือนกเหยี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเหยี่ยวไล่พิราบใช่ป่ะธุรกิจของพี่มันคืออะไรฮะ
ใช่ครับ ใช้เหยี่ยวที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้วครับเข้าไล่พิราบควบคุมประชากรนกพิราบในโรงสีโกดังคลังสินค้า
อ่า อ๋อทำไมเขาต้องเอาเหยี่ยวไปไล่พิราบด้วยพี่
เพราะว่าพิราบเนี่ยเป็นนกที่สร้างปัญหาหลายอย่างอย่างเช่นพิราบเป็นนกที่มี
อ่าฮะ
พาหะเชื้อโรคหลายโรคแล้วก็มีขี้ของนกพิราบที่สร้างความเสียหายต่อสินค้า
อ๋อ จุดเริ่มต้นมาไงพี่เต
จุดเริ่มต้นของผมคือความชอบก่อนครับอันดับแรก
อ่าชอบก่อน
ใช่พอชอบปั๊บเราก็ศึกษาเรื่อย
เออเป็น อี พี ที่โวยวายมากเลยเพื่อนๆมันโวยวายมาก
ๆชอบนกทั่วไปก่อนครับ
อ่ะฮะ
พอแล้วก็ได้มาเจอเหยี่ยวเห็นใน YouTube เห็นของต่างประเทศที่เขาเลี้ยงกัน
ครับ อ่ะฮะ อ๋อเหรอ
ก็เลยเริ่มหันมาลองเลี้ยงดูไปเห็นคลิปหนึ่ง
ครับ
ของต่างประเทศที่ใช้เหยี่ยวไล่นกพิราบในสนามบินเริ่มปิ๊งไอเดียเราก็น่าจะเอามาทำเป็นธุรกิจในบ้านเราได้
ในบ้านเราก็อาจจะมีปัญหานี้เหมือนกัน
ลองเอาไปไล่แบบไล่ฟรีๆก่อน
พี่ไปฝึกมาจากไหนอะ
หลักๆเลยคือเห็นคลิปใน YouTube ของต่างชาติ
เดี๋ยวนะฝึกทำอาหารจาก YouTube อันนี้เข้าใจนี่พี่ฝึกเหยี่ยวจาก YouTube
ใช่ครับ
เออสถาบันนี้เขาดีนะฮะพอตัวหนึ่งทำได้เป็นยังไงพี่
ตอนแรกกลัวบินแล้วไม่กลับ
<laughs> แต่พอสักพักคุมได้
ไปเลย ใช่ครับ
อ่า
ทีนี้ก็เลยมีเพื่อนเขาก็ชอบเหยี่ยวเหมือนกันอลอง
อ่า
จัดตั้งเป็นหจก
ห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วก็ทำเป็นธุรกิจนี้จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเหยี่ยวเนี่ยมันคือพันธุ์อะไรพี่
อันนี้เป็น Harris Hawk
ทำไมต้องพันธุ์นี้ด้วยพี่
เพราะว่าเป็นเหยี่ยวที่ฉลาดที่สุดในโลกไอ
หนึ่งบวกหนึ่งได้ เฮ้ย ตอบได้ไงวะนะไม่ธรรมดาเราไม่ธรรมดาอุ้ย
<laughs> เขาเป็นนกเด็กอยู่
อ๋อนี่เป็นนกเด็ก
ใช่ก็สังเกตได้ว่าตัวเนี้ยจะมี สีลายๆเยอะหน่อย
อ๋ออ๋อเหรอ
แตะได้รูปได้เล่นได้
อ๋ออย่างตัวนี้ที่เอามาราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้หกหมื่น
หกหมื่นนี่พี่มีตั้งหลายตัวก็เป็นแสนเลยดิหกหมื่นบาทอันนี้พี่ซื้อมาจากต่างประเทศไหมหรือว่าไง
ลูกเพาะในไทยครับผมตอนนี้คือฟาร์มสามารถเพาะพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อพี่เองก็เพาะได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
อาจากหนึ่งตัวขยายเป็นกี่ตัวพี่
ชุดแรกก็เป็นสี่
อ่า
สี่แล้วแปดแล้วก็สิบแล้วก็สิบห้า
หุยงั้นไอเอาสี่ตัวแรกก่อนสี่ตัวแรกไปถึงพี่คิดค่าใช้จ่ายเขาเท่าไหร่
แสนกว่าบาท
เฮ้ยใครเขาจ้างพี่อะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเป็นฟาร์มหมูครับจะมีช่วงหนึ่งที่หมูติดโรคระบาดเยอะแล้วทีเนี้ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากนกพิราบที่ไปกินอาหารของหมูอีกฟาร์มหนึ่งเชื้อโรคมาติดขามาแล้วก็ย้ายมาอีกฟาร์มหนึ่งก็ติดโรคกัน
อ๋อ แปลว่านกพิราบคือพาหะ
ใช่ครับใช่
แสดงว่าเขาเสียหายเยอะเนอะเขาถึงกล้าจ่ายแสนหนึ่งอะต้นทุนสินค้าพี่ก็คือ
เสียหายเยอะครับ ตัวนกแล้วก็อาหารอุปกรณ์ค่ารักษาพยาบาลนกอาจจะป่วยอย่างเงี้ยอาจจะมีติดเชื้อโรคจากนกพิราบอย่างเนี้ยเราก็ต้องรีบไปหาหมอ
อ่ะฮะ พี่ไปทำเงี้ยเจ้าหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งเดือนหนึ่งที่เคยรับมาเนี่ยสูงสุดพีคๆเลย
ห้าหกแสนครับ
ห้าหกแสนใช้นกเนี่ยนะ
ใช่นกครับ
แล้วไอ้อย่างเงี้ยมันเพาะยากไหมพี่
ถ้าเป็นแฮร์ริสเนี่ยเพาะง่ายที่สุดของเหยี่ยวเลยครับ
โอ้โหฉลาดที่สุดและก็เพาะง่ายที่สุดด้วย
ใช่ครับเพราะมันเป็นนกสังคมด้วยเพราะว่าต่างประเทศเขาเลี้ยงมานานแล้วแล้วก็มันมีความใกล้ชิดกับคนมันก็เลยเพาะง่ายสุด
อ๋อ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมอยากเห็นแล้วว่าเขาทำงานยังไงเวลาที่ฮอคแมนเนี่ยเขาปฏิบัติการน่ะมันจะเป็นยังไงมันจะเท่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูในสถานที่จริงเลยไหม
ได้ครับ
อ่ะไปดูกันเพื่อนๆ และเพื่อนๆครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้างานจริงครับเราจะมาดูกันครับว่าเหยี่ยวเหล่านี้เนี่ยฝูงนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไงอยากเห็นมากตอนนี้เราอยู่ที่ในโกดังนะครับซึ่งในโกดังเนี้ยมีนกพิราบอยู่อ่ะเรามาสมมุติกันนะครับว่านี่เป็นสถานการณ์จริงนะปกติเวลาพี่เริ่มงานเงี้ยพี่มาดูงานอย่างนี้ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะมาประเมินหน้างานก่อนว่าพื้นที่มีเป็นพื้นที่ประมาณไหนนกเยอะไหมแล้วก็เป็นแหล่งหากินหรือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย
ปกติเนี่ยจ้างฝูงเนี่ยใครเขาจ้างไปพี่
ก็จะเป็นโรงสีโกดังสินค้าโรงงานครับมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับขี้นกพิราบแล้วก็พิราบมากินพวกข้าวเปลือกอะไรประมาณนี้ครับ
ปกติจะจ้างไปเนี่ยเริ่มต้นกี่บาทนะ
สี่หมื่น ห้าหมื่นในราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นที่สี่หมื่นสูงสุดอยู่ที่
หลักแสนครับ
แสนหนึ่งสี่หมื่นกับแสนหนึ่งต่างกันไงครับ
ต่างกันที่ขนาดพื้นที่แล้วก็จำนวนนกพิราบครับ
อ่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่ง
ยิ่งราคาสูง
ยิ่งราคาสูงขึ้นและจำนวนนกพิราบมันวัดยังไงพี่ยี่สิบตัวห้าสิบตัวร้อยตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ ประเมิน
ประเมิน
จากจำนวนเลยหลักๆก็มันเริ่มตั้งแต่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยตัวประมาณนี้ครับเรท
หนึ่งร้อยตัวสี่หมื่น
เริ่มแรก ใช่
อ่าแล้วขึ้นมาอีกเป็นเท่าไหร่พี่
เป็นพันตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นหลักแสนไป
เป็นพันตัวหลักแสนอ๋อมันมีด้วยเหรอพี่โกดังนี่มีนกเป็นพันตัว
ใช่ครับถึง เคยทำเป็นฟาร์มหมูครับนกเป็นหมื่นเลยบินเต็มหลังคา
มาวิธีทำงานของเขาทำงานยังไงพี่
ขั้นแรกเราก็จะมาประเมินหน้างานก่อน
ครับ
ว่าเป็นสถานที่แบบไหนแล้วก็เราประเมินจำนวนนกแล้วก็ ประเมินว่าจะใช้นกกี่ตัวในการทำงานสถานที่นี้
อ่า อ่ะ โกดังอย่างนี้เห็นแล้วเป็นอย่างนี้ใช้กี่ตัวพี่
ประมาณสามครับ
สามตัว
ใช่
ตีราคาอยู่ที่
น่าจะประมาณ หกเจ็ด หมื่นต่อเดือนครับในช่วงการไล่ครับเราจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือในช่วงของการไล่แล้วก็เมื่อไล่หมดแล้วเนี่ยจะเป็นการควบคุมการควบคุมหรือราคาก็จะลดลงมา
อ่า อ๋อควบคุมราคาลดลงมาควบคุมเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ อ่าถ้าเป็นพื้นที่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น
สามหมื่น
ถึงสี่หมื่น
ต่อเดือน
ใช่ครับ
ไอ้คำว่าต่อเดือนคือพี่พี่เข้ามาบ่อยแค่ไหนฮะ
จันทร์ถึงศุกร์เลยครับ
ตอกบัตรเข้างานเหรอ
หลักการทำงานเหมือนรปภเลยครับก็จะ
โอ้ย
รปภคอยดูแลความปลอดภัยของบุคคลนะครับแต่เนี่ย
แต่มาเป็นนก
ใช่นี่คือดูแลความปลอดภัยอ่าเรื่องเกี่ยวกับนกในพื้นที่
มาถึงเช้าพี่ปล่อยไป
ใช่ครับ
แล้วก็เฝ้าไว้ทั้งวันถูกไหม
เราจะแบ่งเป็นช่วงเวลาครับช่วงแรกเราอาจจะมาช่วงเช้า
อ่า
แล้วก็ทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนเวลามาอาจจะเข้าเย็นหรือค่ำทำให้พิราบรู้ว่ามีเหยี่ยวอยู่ทั้งวันหมดแล้ว
อ่าฮะ อ๋อแปลว่าอยู่เพื่อให้พิราบรู้ว่าที่นี่มีเหยี่ยวอยู่
ครับ ใช่ครับ
ทำไมพิราบที่นี่มันเดินชิวจังเลย <laughs> มันไม่กลัวเหยี่ยวพี่
เพราะว่าที่เนี่ยพิราบยังไม่เคยเจอเหยี่ยว
อันน่ายังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอเดี๋ยวเจอรุ่นใหญ่
ยังไม่รู้จัก ใช่ ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยทำให้ดูได้ไหมวันนี้เราจะมาดูกันว่าเวลาเขาปล่อยเหยี่ยวไล่ไล่ยังไงเราจะปล่อยกี่ตัวพี่วันนี้
วันนี้ปล่อยห้าตัวครับ
ไปดูกันครับ เอาละครับในฐานะที่วันนี้ผมเป็นหัวหน้าทีมฮอคแมนวันนี้เราจะมาปกป้องโรงสีด้วยเหยี่ยวของเราพร้อมไหม
พร้อมครับ
อัลฟาเบต้าถ้างั้นพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไป ไป โอ้ย หุยหุยหุย เอาหุยโอ้โหโอ้โหโอ้นี่เขาไล่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ เมื่อกี้เขาไล่ไปช็อตหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปเกาะก่อนแล้วก็มองหาเหยื่อว่าตัวไหนที่แบบอ่อนแอที่สุดน่าจะจับได้สุดเขาก็จะไล่ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ทำไมเราต้องเวลาปล่อยต้องปล่อยห้าตัวพร้อมกันด้วยอ่ะ
เฮลิสมันเป็นเหยี่ยวที่ทำมาเป็นทีมครับให้เขาช่วยเหลือกัน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อนเหยี่ยวนี่คือมันทำงานเป็นทีมเหรอ
ในการไล่ ใช่ครับจับได้แล้วครับตัวหนึ่งบินไล่เพื่อที่จะจับพิราบคือ
ตามเร็วตามเร็วเพื่อนเร็ว
เราก็ต้องรีบเข้าไป
แยกก่อนแยกก่อนอย่าตีกัน
ช่วยแยก
ปล่อยน้องปล่อยน้อง
นะครับเราก็จะรีบเข้าไปแยก
เราก็ต้องรีบเข้าไปแยกเพราะเราก็ไม่อยากให้พิราบตายถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งพอเขาเห็นว่าไล่แบบนี้ไปแล้วเนี่ย
ก็จะรู้แล้วว่าเนี่ย
ที่นี่มีเหยี่ยว
มีเหยี่ยวอันตราย
อย่างที่พี่บอกคือว่าการทำงานของทีมฮอคแมนก็คือว่า เอาเหยี่ยวมาปล่อยให้เหยี่ยวไล่พิราบแล้วพอพิราบรู้ว่าที่นี่มีเหยี่ยวอยู่ไปนานเข้านานเข้าเขาก็จะไม่มาอีก
ใช่ครับ
อ๋อดังนั้นมันแล้วแต่ที่ก็คือสามเดือนถึงหกเดือนหลังจากสามเดือนหกเดือนปล่อยไปแล้วเนี่ยผ่านไปนานแค่ไหนพิราบถึงจะกลับมาอีกฮะ
บางที่เนี่ยอาจจะหลายเดือนหกเดือนเป็นไปจนถึงหนึ่งปีเลยก็มี
อ๋อหลักปีเลยก็มีใช่ไหม
ใช่แต่คือโดยปกติแล้วถ้าเป็นโรงงานนะครับโรงงานเขาก็จะป้องกันไว้ก่อนโดยการทำทำสัญญารายปีเลยเป็นการควบคุม
อ๋อก็คือจ้างรายปีไปเลยโอ้มีหน้าล่ะก็เลยสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ขนาดนี้ไออาชีพอย่างนี้มีคนทำเยอะไหมพี่
ก็มีน้อยมากครับเพราะมันเริ่มมาจากใจรักก่อน
แล้วมันต้องฝึกด้วยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาคุมเพื่อนๆเขาคุมเหยี่ยวได้เหมือนคุยกันรู้เรื่องอ่ะอันนี้แล้วคือเขาก็กลับมาแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ เวลาเขาจับได้แล้วเขาก็จะร่อนลงมาที่พื้นเนี่ยครับ อาการเหนื่อยครับ
อ่าอาการเหนื่อยอ๋ออันนี้น้องเหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่ครับอ้าปากเนี่ย
เหนื่อยอ๋อคือถ้าเหนื่อยก็จะอ้าปากแบบนี้นะครับผมแล้วก็พอเขาหายเหนื่อยเสร็จเขาขึ้นไปต่อไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ปกติจะทำสี่ถึงห้าชั่วโมงครับ
ทำสี่ถึงห้าชั่วโมงต่อวัน
ถ้าเป็นนกก็ถือว่าหนักอยู่ครับเพราะว่า
อ๋อ
นกบินอยู่ตลอดก็
โอ้ยอ๋อสี่ถึงห้าชั่วโมงในการไล่ตลอดแต่ผมไม่เห็นพี่ใช้นกหวีดอันนี้เลยอันนี้ใช้ตอนไหนอะ
เหนื่อย อันนี้ใช้ตอนที่เราต้องการให้เขาบินกลับมาเกาะถุงมือ
ถ้าไม่เรียกไม่กลับบ้านเลย
เขาก็จะไล่อยู่เนี่ยครับ
อ่ะพร้อมนะสาม สอง หนึ่งไปลอง เขาเขาหิวเหรอครับ
ครับผม
เขากินอะไรครับ
เป็นลูกเจี๊ยบแช่แข็งกับลูกเจี๊ยบตายแล้ว
อ๋อเป็นลูกเจี๊ยบแช่แข็งนะพี่ไม่ได้ไปหักมานะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อันนี้ลูกเจี๊ยบแช่แข็งนะเป่าแล้วมันมาตัวเดียวตัวอื่นไม่มา
คือเราโฟกัสกับตัวนี้อยู่ครับหันหน้าไปหาเขาเป่านกหวีดเป็นการส่งสัญญาณว่าให้หันมา
มีแบบสัญญาณมือหรือว่าภาษาพูดเรียกมั้งไหม
ก็มีเรียกชื่อด้วยครับบางทีมีมีเรียกตัวนี้ชื่อแอลฟาครับ
อ่าอันนี้ชื่ออะไรนะ ทำไมพี่ไม่เรียกเท่ๆหน่อยเอาฟ้า come back อะไรเงี้ยเวลาลูกค้าเห็นเขาได้ประทับใจ
อ๋อได้ครับ ได้ครับ
<laughs> วันวันงานของพี่เนี่ยคือเดินอย่างเงี้ยอยู่ในโกดังเดือนหนึ่งลูกค้าเท่าไหร่นะพี่กี่เจ้า
ก็ช่วงนี้ก็ก็อยู่ที่สี่ถึงห้า
ดูแล้ว
สี่ถึงห้าเจ้าครับ
แล้วเวลาจ้างเขาคือเขาจ้างตลอดเลย
จ้างตลอดครับ
แปลว่ามันได้ผลลัพธ์สำหรับเขาถูกไหม
ใช่ครับ
การที่เขาจะจ้างเดือนละห้าหมื่นถึงแสนแปลว่านกพิราบมันสร้างความเสียหายให้เขาเยอะหรอ
ใช่ครับ อย่างเช่นโกดังสินค้าที่เขาส่งออกไปต่างประเทศครับอย่างเช่นมีขี้นกไปเกาะอยู่ปั๊บของก็โดนตีกลับทั้งล็อตก็
ครับ โอ
เสียหายเยอะมาก
้ เฮ้ยมันเป็นปัญหาใหญ่นะบางคนไม่รู้อาจจะแบบเฮ้ยมันก็แค่นกพิราบไล่มันดีๆก็ได้แต่บางที่เขาทำทุกทางแล้วนะ
ใช่ครับ
บางที่ติดเครื่องแล้วใช้เลเซอร์ก็แล้วเลเซอร์ที่แบบเป็นแสงรบกวนนกอะทำทุกวิธีแล้วมันไม่ได้แล้วสุดท้ายก็เสียหายหลายล้านนะก็เลยต้องมีฮอคแมนนะฮะในการมาดูแลให้แบบนี้โอ้สุดยอดเพื่อนๆครับและนี่คืออาชีพนะครับที่พามาดูครับนี่คือเหยี่ยวไล่นกพิราบโดยเฉพาะนะครับจากทีมฮอคแมนมาฟังกันอีกสักทีหนึ่งนะฮะว่ารายได้ของอาชีพนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่งสูงสุดที่เคยทำได้อยู่ที่เอาช่วงพีคๆเลย
อ่าก็ประมาณห้าหกแสนประมาณนี้ครับ
ห้าหกแสนน้อยสุดอยู่ที่
ครับ หนึ่งถึงสองแสน
ต้นทุนคืออะไรบ้างก็คือน้องนกของเรา
ใช่ครับ
แล้วก็การฝึกของพี่ในการควบคุมมันไปแต่มีลูกค้าต่อเนื่องตลอดปีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขยายเราก็ต้องมีนกเพิ่มแล้วก็มีคนเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีนกเพิ่มก่อนแล้วก็เอาคนมาเทรน
อ่ะ ซึ่งมันไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ง่ายต้องอาศัยประสบการณ์ด้วย
ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากจะลองฝึกอาชีพนี้บ้างอยากจะเรียนรู้อาชีพนี้บ้างเนี่ยพอจะขอร่วมทีมด้วยได้ไหม
ได้ครับยินดีเลยครับ
ยินดีใช่ไหมฮะติดต่อที่ไหนได้ครับ
ยินดีเลยครับ ทางเพจ Facebook HAWKMAN บริการไล่นกก่อกวน
ฮอคแมนบริการไล่นกก่อกวนมีน้องขายให้ด้วยไหม
เพจครับ มีครับ
อ่ามีเพาะให้ได้ด้วยถ้าผมบอกผมอยากจะไปเปิดอาชีพอยากมีบ้างอยู่ไกลๆบ้างอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ขอติดต่อมาที่ฮอคแมน
ได้ครับแต่คือเราฝึกนกให้อย่างเดียว
ที่เหลือคุณไปดูแลเองสำหรับผมนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่า อี พี นี้นี่คืออาชีพแปลกอาชีพหายากเป็นอาชีพที่ไม่ได้หาได้ทั่วไปแต่มันสามารถเป็นอาชีพได้เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นมาจากการที่พี่ชอบมันถูกป่ะ
ใช่ครับ
พี่ชอบมันพี่รักมันแล้วก็สุดท้ายมันกลายเป็นอาชีพได้วันนี้คนเนี่ยกำลังหาอาชีพของตัวเองอยู่อยากฝากอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างครับ
ก็มีสิ่งที่ชอบก็ทำไปได้เลยครับทำเต็มที่ครับผมแล้วมันจะออกมาดีเอง
นี่และนี่นะครับคือฮอคแมนตัวจริงนะครับกับเหยี่ยวตัวจริงนะครับที่ไล่นกพิราบกันจริงๆแล้วกลายเป็นธุรกิจหลักแสนกันจริงๆนะฮะดังนั้นครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับใครที่ชอบอะไรก็ตามนะครับลองเอาไปทำดูส่วนใครก็ตามที่เกิดปัญหาแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโกดังสินค้าไม่ว่าจะเป็นโรงสีไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามที่มีนกพิราบก่อกวนให้ฮอคแมนเข้าไปช่วยคุณครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เตมากนะครับแล้วก็พี่อัลฟานะครับสวัสดีนะครับพี่